สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ คิดไว้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเหมือนเดิมครับ วางไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สำหรับลาวพัฒนารอบที่แล้วเจาะ สี่ห้าห้าสี่ นะครับสิผมดูแป๊บนึงใช่ไหม ลาวพัฒนารอบที่แล้ว ลาวพัฒนาอยู่ไหนลาวพัฒนาอยู่ไหน อ่าใช่เจาะ สี่ห้า ตรงๆนะครับก็รุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ รอบก่อน ห้า รอบ หก รอบที่ผ่านมาเด่นเพิ่งหลุดไปรอบเดียวนะครับ แล้วก็แตกไปสองรอบเจาะไปสี่รอบ ผมก็ว่าน่าจะเดินต่อแล้วกันนะมโนไว้ก่อนครับ ศูนย์สี่ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่ห้าเจ็ดศูนย์ ก็ฝากไว้ครับอ่าฝากทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับสปป.ลาวครับสบายดี ท่านใดชอบแนวทางของผมกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ลมฟ้าลมฝนมาอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องคลืนๆนะครับ <laughs> ศูนย์สี่ห้าเจ็ดศูนย์ วันนี้มันชนกันที่ หก กับ แปด แปด กับ หก แปด กับ หก หก กับ แปด เจ็ด ชอบ แปด ครับ ขาลูกขาวิ่งเจ็ดแปดครับขาลูกขาวิ่งเจ็ดแปด ขาลูกขาวิ่งเจ็ดแปดเนาะเหมือนเดิมครับอาชุดวินไปครับชุดวินก็จะมีหกหางนะครับสามารถนำไปเล่นทางลาวพัฒนาหกตัวและลาวพัฒนาสี่ตัวนะครับ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าครับ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้านะครับ หนึ่ง แปด ก็เหมือนเดิมครับจากชุดชุดเต็มของวินสิบหางผมจะตัดให้เหลือหกหางครับเป็นชุดที่ชอบและจะมีชุดที่ชอบมากสามหางนะครับเนาะ หนึ่งแปดครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้องคืนไหม หนึ่งแปดพยากรณ์อากาศข้างหลังมาแม่นนะครับบอกพายุฤดูร้อนจะมามาแล้วยี่แปดมาเลย หนึ่งแปดหกแปดเจ็ดแปดครับ หนึ่งแปดหกแปดเจ็ดแปด เก้าแปดครับแต่ดูอย่างมันเหมือนมันแกล้งครับมีแถวบ้านจะเกี่ยวข้าว เออ หนึ่งหกครับแล้วก็เก้าหกครับผมเก้าหกครับผมรอยมัดหกครับมัดหกเข้าไป ก็เด่นสุดแปดร้องหกประมาณนั้นครับถ้าไม่ชอบแปดท่านอาจจะรูดหกก็ได้เนาะ หกหนึ่งแปดหกหกแปดหกแปดแปดหกเจ็ดแปดหกเก้าแปดหกหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าหกเก้าเก้าครับแล้วก็ชอบจุดสามหางนะครับชอบจุดสามหาง หนึ่งแปด เจ็ดแปด หนึ่งแปดเจ็ดแปด หนึ่งหก มันชนกันที่หนึ่ง เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง หก อ่า โอเคครับ หนึ่งหก เนาะ ชอบอยู่สามหางนี้ครับ ชอบอยู่สามหางนี้ แต่ที่เหลือไม่ใช่ไม่ชอบนะ อันนี้คือชอบมากกว่านิดนึงครับ เออเดี๋ยวไอ้ว่าเล่นในสามหางแล้วก็พอมาหกหางเข้าไม่ไม่ไม่เอา เอาเลยสามหางคือไอ้สามหางเน้นเยอะขึ้นมากกว่าเดิม มากกว่าเดิมหน่อย เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับ ลมฟ้าลมฝนมาแล้ว <laughs> ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับ สวัสดีครับผม